ให้กำลังใจนาวีทีเด้อบ้านท่าม่วงเสลภูมิ วัดป่าศักดาราม สวัสดีป้าตุ๋ยนะครับ มีแห่พระเวทพร้อมเด้อมือแรงแม่นะครับ ช่วงประมาณบ่ายๆจะมีพิธีแห่พระเวทของทั้งวัด นะครับสำหรับอีแม่ที่เบิ่งไลฟ์สดบ้านนนอยู่นะครับ อยู่ในละแวกวัด บ้านหนองกุงนะครับมาแห่พระเวทมาจับผ้าพระเวทน้ำเพิ่นเพิ่นว่าปีหนึ่งเอาบุญเทื่อนึงจับผ้าพระเวทเทื่อนึง ยายสวยเคยบอกบ้านนนไว้เด้ว่า เวลามึงไปล่ำแล้วหนึ่งปีหนึ่งครั้งกับงานบุญมหาชาติ บุญพระเวทฟังเทศมหาชาติเพิ่นว่า เนาะ มีแต่ทางอีสานทางบ้านบ่นนบ่มีดอก อีสานเอาบุญเบิดปีบัดนี้ก็บุญสงกรานต์แล้วเด้บัดนี้ เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนมีนามีนาเมษานี่ก็พฤษภาก็เหลือ งานเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าในฤดูกาลใหม่ก็เปลี่ยนฉากใหม่เปลี่ยนระบบแสงสีเสียงแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเวทีใหม่นะครับสำหรับฤดูกาลที่เก้า เมื่อคืนนี้ก็วัดจอมศรี บ้านพันดอนตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีเพิ่นก็เซ็นสัญญาแล้วนะครับไปล่ำวัดใดบ้านใดเพิ่นบ่ได้มาพอปอซอไปห้องอัดนะครับว่าสิจ้างซ้อขึ้น เทิงเวทีบ่ทันปีหน้าเพิ่นก็เลยเซ็นสัญญาจ้างซ้อไว้พร้อมเลยวัดจอมศรีปีหน้าเด้อครับแม่ สวัสดีแม่กองกองครับแม่ชวีอุดมศิลป์แม่ดุดเดือนครับแม่ละมูลแก้วบัวเคนฮ้อนบ่ค่าฮ้อนครับแม่นาฤมลใจเคลื่อนเดี๋ยวน้องแม่ ว่าคืออีหลีเนาะ ไปหากันนั่นละ อย่าว่าบ่ไปหากัน ครับวันนี้บรรยากาศวันนี้นะครับ สนามเลิศเลิศ เป็นงานเก็บบัตรนะครับเก็บบัตรหนึ่งร้อยบาทเบิ่งหมอลำตลอดสอดแจ้งนะครับ ห้องหม่องจอดรถก็มีหลายอยู่ครับ ห้องน้ำของวัดนี่บ่อึดบ่อยากวัดเพิ่นวัดใหญ่ใหญ่วัดเจ้าคณะ วัดกว้างขวางลาดปูนลาดคอนกรีตกับเหมิดมีโบสถ์มีสิมมีเสมามีศาลาอันบักใหญ่ นะครับหม่องอยู่หม่องเซาบ่อึดบ่อยากนะครับ คอนวอยกันแล้วก็กำลังติดตั้งระบบเวที นะครับ ไอ้หนุ่มองค์นครปูนละเด้ออ้ายแม่นบ่ยี่สิบแปดเมษา พอคิวงานนั่นใจเกินร้อยออนทัวร์รอบนี้ก็คือยี่สิบห้าเมษา ปังปังเอบีใจเกินร้อย คิวงานหลายหลาย สะอ่อนสะอ่อนอันถ้าผู้ใดโทรไปโทรไปจองไว้แล้วบ่เซ็นสัญญาเนี่ยคิวหลุด คิวหลุดเจ้าภาพใหม่เข้ามาโดนพอดีได้อยู่ห่มไม้แม่แม่แดดมันเป็นนี่ของฟ้ามันเป็นจังซี่แหมขี้ฟ้ามันหนาแล้วก็มันมันดำๆแหมเหมือนจะเกิดพายุฤดูร้อนเลย ไป บักดำ ไป โอ้ยแม่นางเศร้าโฮมสะก่อน บ่าวนนท์น้องกรอบทวีสินไปไหนครับเพิ่นล่าครับ สวัสดีบ่าวนนท์เป็นกำลังใจให้ครับฮ้อนหลายแม่ สวัสดีย่าน้องอันดาครับสิบเก้ามีนาจะได้เจอซอแอนแล้วมานครนายก นะครับหลากหลายคิวมือฮือ เอ่อยี่สิบสี่บ่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก สอมาติดต่อกันสามมือเลยยี่สิบหกก็ไล จากหนองคายมืออื่นไปหนองคายแล้วก็กลับมาที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับชัยภูมิแล้วก็มาอุดร คิวงานกับมอมมอมแมมแมมทั้งนี้ทั้งโคราชบ่ท่านได้ไปเด้อเดือนนี้นะเบิดแล้วใกล้สุดคือพุทธไทยสงฆ์วัด หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ นะครับพุทธไทยสงฆ์เป็นมือสุดท้ายพอดี เข้าช่วงหน้าร้อนแล้วใจเกินร้อยสู้ๆระยองฮ้อนคือกันครับเพิ่นว่า ฮ้อนฮ้อนแม่บ่เป็นตาอยู่บ่นอนก็แฮงอยากหลับแต่ก็หลับบ่ได้เพราะว่า มันฮ้อนแบบเหนียวตัวแหมมันมันมันบ่มีลมมันเอาแหมแม่